เพลี้ยไฟเป็นแมลงขนาดเล็กยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร มักพบการระบาดในแปลงข้าวระยะต้นกล้า
ข้อดีของการหมัก
โดยดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าว
เมล็ดพันธุ์ข้าว เนี่ย
ซึ่งข้าวที่ถูกเพลี้ยไฟทำลาย จะแสดงอาการเหี่ยวที่ปลายใบก่อน
เราจะได้เนื้อข้าวดี
ใบข้าวจะม้วนจากขอบใบเข้ามากลางใบ หากระบาดมาก จะทำให้ข้าวแห้งตายทั้งแปลง
ข้อดีของการหมัก เมล็ดพันธุ์ข้าว
กรมการข้าวเตือนเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรัง ให้ระวังเพลี้ยไฟระบาดในช่วงนี้ โดยจะระบาดในพื้นที่ต้นกล้าปักดำใหม่ๆ และพื้นที่นาที่ขาดน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าว เกษตรกรควรหมั่นดูแลแปลงกล้าอย่าให้ขาดน้ำ หากตรวจพบว่ามีเพลี้ยไฟเข้าทำลาย ให้สูบน้ำเข้าแปลงนาจนท่วมยอดข้าว ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้เพลี้ยตายและระบายน้ำออก บำรุงต้นกล้าให้แข็งแรง โดยใช้ปุ๋ยยูเรียอัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่ หว่านหลังจากหว่านข้าวแล้ว สิบถึงสิบห้า วัน จะช่วยทนทานต่อการทำลายของเพลี้ยไฟได้ หากยังพบว่ามีการแพร่ระบาดอยู่ ให้ใช้เชื้อราบิวเรีย ผสมน้ำฉีดพ่นบริเวณใบข้าว ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร จะกำจัดเพลี้ยไฟได้ภายใน สาม วัน แต่ถ้าหากมีการระบาดของเพลี้ยไฟรุนแรง หรือพบปลายใบม้วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฉีดพ่นด้วยสารเคมีกำจัดแมลง ได้แก่เซฟวินแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรายี่สิบกรัม
ข้อดีของการหมัก เมล็ดพันธุ์ข้าวมากๆสามารถ
ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือมาลาไทออน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตรา ยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำ
จะได้เนื้อข้าวดี
ยี่สิบ ลิตร จะช่วยกำจัดเพลี้ยไฟได้